รวมพิกัดสี่ร้านเด็ดพัทยาคัดมาให้แล้วว่าอร่อยคุ้มค่า อาหารทะเลสดๆ รสชาติจัดจ้าน ใครมีแผนจะมาเที่ยวพัทยา save ไว้ได้เลย มาเริ่มกันที่พิกัดแรก ซีฟู้ดสดๆ ที่เราสามารถ mix and match เมนูได้เองเริ่มต้นแค่ สองร้อยห้าสิบ อย่างจานเนี้ยคุ้มมาก สองร้อยห้าสิบ ได้ทั้งกุ้งเผาและปลาเป็นตัวตัวๆหรือจะเป็นจานนี้ก็เลิศไม่แพ้กัน ได้ทั้งหอยนางรมตัวเบิ่มๆตั้ง สาม ตัว กับผัดกะเพราปูนิ่ม หรือถ้าใครอยากกินเซตใหญ่ก็เลือกได้ สาม อย่าง สามร้อยแปดสิบ บอกเลยว่าเราชอบร้านนี้มากกินได้หลากหลายในงบสบายกระเป๋า พิกัดที่ สอง ร้านอาหารพื้นบ้านที่ได้มิชลินไกด์ปีล่าสุด เมนูที่เราชอบที่สุดก็จะเป็นปลาลิ้นหมาทอดกระเทียม ทอดมากรอบมากๆกินได้ทั้งตัวเลย นอกจากนี้เขาก็มีอีกหลายเมนูที่อร่อย ทั้งปลาหมึกผัดน้ำดำ แกงคั่วหอยขมใบชะพูรสชาติเข้มข้น และยำยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งสด พิกัดต่อไปเอาใจสายแซบกับร้านยำปูม้าในตำนาน ที่เด็ดของที่นี่ก็ต้องปีกไก่ย่างหมักมาดีนุ่มฉ่ำเข้าเนื้อ จัดกันมาเลย สามสิบ ไม้จุกๆ ส่วนอันนี้ยำปูม้าปูสดน้ำยำแซบนัวปลาร้าดีมาก แต่ถ้าใครไม่กินปลาร้าเขาก็มีพวกส้มตำกับยำด้วยนะแซบจัดจานเลยแหละ และพิกัดสุดท้ายเอาใจคนรักหอยนางรม ร้านนี้เขามีหอยนางรมสุราษฎร์ตัวเบิ่มๆที่สดแบบเนื้อหวาน นอกจากนี้ก็ยังมีเอ็นหอยจอบสดๆเป็นๆด้วย อันเนี้ยเนื้อเด้งเลยอะหรือจะเป็นของแซบอย่างมาม่าหม้อไฟเขาก็มีไว้ตามมาชิมกันนะทุกคน